เด็กสาวผมฟ้าที่โผล่มาแวบๆแล้วเจออีกทีก็หมอบกระแตตุ๋ยแล้ว จริงๆ เธอเป็นใครกัน นีน่าฟาริออน เป็นลูกสาวคนโตของกันฟาริออนนะครับ เทพดาบของเจ็ดมหาอำนาจ ถ้าเป็นลูกสาวของเทพดาบ แสดงว่าคงเกิดมาด้วยความสามารถแน่นอนอยู่แล้ว พบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ แล้ววันนี้เรื่องที่เราจะพูดกันก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมนีน่าถึงไปอยู่ที่มหาลัยลาโน่แบบเต็มๆกันเลยครับ เขามาทำไมมาเพื่ออะไร แล้วทำไมถึงไปกองอยู่กับพื้นได้ บทพูดก็ไม่ค่อยมี เอ็กต้าราคาถูกเหรอครับ ประหยัดคนพากย์มากๆเลย ถือว่าเป็นมีมอีกมีมหนึ่งนะครับสำหรับคนที่รู้เรื่อง เนื้อหานี้ไม่น่ามีในเรื่องหลักนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น โอ วี เอ นะครับ จากนี้จะมี spoil นะครับ ถ้าไม่ดูสามารถเลื่อนผ่านได้เลยครับ แต่ถ้าดูก็ดูได้เลยครับ แนะนำเพราะว่าเรื่องต่อจากนี้น่าสนใจมาก เราจะย้อนกลับไปก่อนนะครับ หลังจากที่เอริสปล่อยให้รูเดียสอยู่คนเดียว เพื่อไปฝึกให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้เอริสมีอายุอยู่ที่ สิบห้า ปีนะครับ ส่วนรูเดียสจะ สิบสาม ปีนะครับ การเดินทางฝึกกับกีแลนนั้นมีเป้าหมายอยู่ที่แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งดาบ ซึ่งเป็นที่ที่นีน่าอาศัยอยู่ นีน่าอยู่ถึงระดับดาบศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่อายุ สิบหก ปี เป็นคนที่ว่ากันว่าตอนอายุเท่านี้ก็มีใครสู้เธอได้แล้ว เป็นคนที่มีอนาคตมากที่สุด ถึงขนาดที่อายุ ยี่สิบ คงถูกเรียกว่าราชาดาบแน่ๆครับ และคงได้เป็นจักรพรรดิดาบก่อนอายุ ยี่สิบห้า ไม่ผิดแน่ แต่การมาของเอริสก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งดาบจะปกคลุมไปด้วยหิมะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เทพดาบรุ่นแรกก่อตั้งขึ้นมา ถ้าใครเป็นนักดาบก็ควรมาสักครั้งนะครับ เจ้าสำนักคนปัจจุบันก็เป็นเทพดาบชื่อว่ากาฟาริออน หรือว่าเก่าฟาริออนนั่นแหละครับ และมีลูกสาวคนโตชื่อว่านีน่า คือคนที่เราจะมาพูดกันวันนี้แหละครับ โดยอายุเพียง สิบหก ปี นีน่าก็อยู่นักดาบขั้นศักดิ์สิทธิ์แล้ว เรียกว่ามีพรสวรรค์เลยแหละครับ นีน่าก็ฝึกอยู่ที่สำนักเทพดาบมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ขั้นศักดิ์สิทธิ์มันเก่งไหมครับพี่ เดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับว่านักดาบมีขั้นอะไรกันบ้าง มีขั้นต่ำ ขั้นกลาง ขั้นสูง ขั้นศักดิ์สิทธิ์ ขั้นราชาดาบ ขั้นจักรพรรดิดาบ และขั้นเทพดาบ คือขั้นสูงสุดมีเพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้น ส่วนใครจะเป็นเทพดาบก็ไปท้าได้นะครับ ไม่ถึงตายก็อย่าไปกลัวครับผม แล้วนีน่าก็มีลูกพี่ลูกน้องชื่อว่าจีโนบิท สองคนนี้สนิทกันมากครับ แต่ดูเหมือนนีน่าจะเก่งกว่าจีโนอยู่นิดนึง เก่งกว่าประมาณหนึ่งครับ ต่อมาเลยนะครับเอริสและกีแลนก็เดินทางมาถึงแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งดาบ ซึ่งในห้องก็มีนักดาบอยู่มากมาย นักดาบขั้นสูงๆกันทั้งนั้นเลยครับ พอเอริสเดินเข้าไปก็พูดขึ้นมาว่าฉันไม่มีธุระกับสวะอย่างแก ทุกคนในห้องนั้นคือตกใจแล้วก็ด่าเอริสกันทั่วห้องเลยครับ ส่วนคนที่น่าชาที่สุดก็จะเป็นกีแลนนี่แหละ เทพดาบคืออาจารย์ของกีแลนเลยนะครับ เรียกว่าเป็นคนชุบเลี้ยงกีแลนตั้งแต่เด็กเลย กีแลนเลยพูดขึ้นมาว่าทำไมไม่มีมารยาทแบบนี้ล่ะเอริส เข้าสู่เดิมครับ ตามทุกเรื่องนั่นแหละครับ คนโดนด่ามักจะยิ้มนะครับ แล้วก็ชมเอริสเฉยเลย พร้อมบอกว่า แววตาดูทีนี่อยากจะฟันใครล่ะสาวน้อย เอลิสเลยพูดออกไปว่าเทพมังกรออสเตดเทพดาบถึงกับหัวเราะขึ้นมาสูตรเดิมครับผมสูตรเดิมจริงๆดูเหมือนว่าเทพดาบจะชอบเอลิสมากเลยนะครับเทพดาบพูดขึ้นมาว่าถ้าเทียบข้ากับออสเตดก็อย่างที่เจ้าพูดนั่นแหละข้าคงสวะเจ้าคงอยากฟันเจ้านั่นเองเหรอคนที่บ้านนอกจากข้าแล้วยังมีคนที่อยากจะฟันเจ้านั่นด้วยเหรอเนี่ยขอเล่านิดนึงนะครับอดีตของเทพดาบนั้นเคยแพ้ให้กับออสเตดหลังจากที่แพ้จึงได้ฝึกฝนตนเองจนได้เข้ามาเป็นเทพดาบเทพดาบพูดต่อว่าพูดแค่ปากเฉยๆอ่ะมันง่ายนะแล้วถ้าจะทำจริงๆอ่ะจะทำได้หรือเปล่าอ่ะเอลิสจึงตอบไปว่าจะทำเทพดาบจึงขอดูดาบของเอลิสดาบของเอลิสได้จากเผ่ามิเกิดเป็นหนึ่งในสี่แปดดาบมารซึ่งตัวเทพดาบเองก็เป็นพวกนักสะสมดาบชั้นดีอยู่แล้วด้วยครับจึงจะให้เอลิสกับจีโนมาประลองกันถึงจีโนจะอ่อนกว่านีน่าแต่แน่นอนว่าจีโนก็อยู่ขั้นศักดิ์สิทธิ์แล้วในการดวลทั้งสองจะใช้เพียงดาบไม้เท่านั้นหลังจากที่ทั้งสองจับดาบไม้เอลิสก็พุ่งเข้าใส่จีโนทันทีครับผมโดยปกติการประลองก็ต้องเข้ามากลางสนามหรือเตรียมสัญญาณให้พร้อมกันก่อนแต่สำหรับเอลิสเปิดก่อนนั้นย่อมได้เปรียบเสมอไอเราก็ยิ่งใจร้อนอยู่แล้วด้วยก็เลยว้าวุ่นเลยทีนี้จีโน่กระเด็นออกมาซึ่งผู้ชนะก็เป็นเอลิสนั่นเองครับทุกคนจึงบอกว่าเอลิสนั้นขี้โกงไม่มีน้ำใจนักกีฬาร่วมถึงนีน่าด้วยเทพดาบก็พูดขึ้นว่าเห็นไหมล่ะว่าจีโน่นั้นมันอ่อนหัด <laughs> เอลิสก็บอกว่าจริงด้วยแฮะไม่เข้าข้างลูกศิษย์ตัวเองเลยครับเทพดาบเนี่ยแต่ก็มีคนที่มองว่าการกระทำของเอลิสนั้นไม่ได้โกงอะไรคือเทพดาบกีแลนและพวกนักดาบขั้นสูงถ้าเมื่ออยู่ที่สนามรบคงไม่มีการบอกว่าไม่พร้อมหรอกเทพดาบจึงบอกจีโน่ว่าเจ้านั้นมันอ่อนหัดนะส่วนจีโน่นั้นก็สลบไปแล้วครับผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเทพดาบจึงบอกให้นีน่าไปสู้กับเอลิสหน่อยสินีน่าก็บอกว่าตกลงค่ะพร้อมกับดาบไม้ทั้งสองตั้งท่าที่จะต่อสู้ดาบทั้งสองเข้าปะทะกันแต่ดูเหมือนว่านีน่าจะได้เปรียบกว่าถ้านับการฟาดดาบนีน่าฝึกมาเยอะกว่าเอลิสแน่นอนครับนีน่าคิดในใจว่ายังไงก็ชนะทั้งการฝึกและฝีมือดาบแต่เป็นแบบนั้นจริงๆครับฝีมือดาบสู้นีน่าไม่ได้เลยแต่ไม่ใช่กับหมัดของโบไลอัสจังหวะนั้นเอลิสได้ต่อยแสกหน้านีน่าไปนีน่าได้กระเด็นไปเอลิสไม่ปล่อยโอกาสนั้นไว้ครับเข้าไปเตะตามด้วยหมัดรัวๆแบบโอล่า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 นีน่าแพ้ในการดวลครับผมเพราะว่าสู้หมัดแห่งโบไลอัสไม่ได้ที่จริงนีน่าไม่ยอมแพ้นะครับแต่นีน่าสลบไปเลยแล้วฉีราดด้วยสงสารน้องมากอันนี้ฉีราดจริงๆนะครับหมัดแห่งโบไลอัสไม่พอแค่นั้นครับเอลิสได้เตะนีน่าที่สลบไปแล้วไปทางจีโน่ด้วยทีนี้มีแต่พวกอ่อนหัดหรือไงเนี่ยเอลิสพูดขึ้นเทพดาบที่อยู่ตรงนั้นก็เข้ามาประลองกับเอลิสต่อมีลูกศิษย์บางคนบอกว่าไม่ต้องถึงท่านหรอกแต่เทพดาบบอกว่าเป็นถึงลูกศิษย์ของกีแลนข้าต้องไปเองสิไม่ใช่ว่าเอลิสนั้นเก่งกว่านะครับพวกราชาดาบหรือจักรพรรดิแค่เทพดาบอยากไปเองแค่นั้นแหละครับพล็อตเรื่องแบบไอเด็กนี่ข้าจะเอามาเป็นลูกศิษย์แล้วโชว์ของสักหน่อยประมาณนี้เลยโดยดาบที่เอลิสใช้เทพดาบก็ทักว่าเป็นดาบของยูเลียนหรือเปล่าหรือประมาณดาบมานั่นแหละครับแต่เอลิสก็บอกไม่รู้หรอกเทพดาบก็พูดต่อว่าดาบของเขาก็เป็นดาบของยูเลียนเหมือนกันทั้งสองจะใช้ดาบจริงสู้กันนะครับโดยปกติเทพดาบจะไม่ใช้ดาบตัวเองมาสู้เท่าไหร่นะครับแต่นี่อยาก act ไงครับทุกคนทุกคนคงคิดว่าทำไมพี่พูดแกงเทพดาบจังเลยเขาออกจะใจดีนะเนี่ย ถ้าคนที่รู้คงจะบอกว่าไม่ใช่ พอร่วมสู้เพียงเสี้ยววินาทีครับจิตต่อสู้ของเทพดาบก็ซัดเข้าเอลิสกระเด็นออกไปทางประตูจนทุกคนคิดว่าเอลิสจะตายไหมแต่เอลิสก็ยังไม่ตายครับแล้วก็ไม่สลบด้วยแต่ก็เจ็บหนักเลยเทพดาบพูดขึ้นว่าตั้งแต่นี้ไปเอลิสเป็นขั้นศักดิ์สิทธิ์แล้วให้กีแลนไปรักษาเอลิสซะและเอลิสจะเป็นลูกศิษย์สายตรงของข้าข้าจะสอนดาบให้เองทุกคนนี้คือแบบอึ้งไปเลยครับเพราะนานมากแล้วที่เทพดาบไม่รับลูกศิษย์สายตรงคนที่รับคนสุดท้ายคือกีแลนนะครับคือระดับเอลิสจะไม่ โอ พี ไม่ได้ไงตอนนี้ทุกคนคงคิดว่าสรุปพี่จะมาทำเรื่องของเอลิสหรือนีน่ากันครับผม <laughs> คือพี่อยากให้ข้อมูลเน้นๆครับผมทุกคนจะได้เข้าใจภูมิหลังด้วยต่อมานะครับจะเข้าเรื่องหลักแล้วเรื่องจะผ่านมาสองปีหลังจากที่เอลิสฝึกมานะครับตอนนี้เอลิสก็ผมยาวแล้วเอลิสฝึกดาบอยู่ที่นี่และสังคมที่นี่เด็กรุ่นเดียวกับเอลิสจะไม่เข้าหาเอลิสเลยเพราะประเดิมวันแรกก็ซัดหน้าลูกสาวเจ้าสำนักไปแล้วครับเอลิสก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วครับเอลิสกับนีน่านี่ฝีมือก้ำกึ่งกันครับในการประลองร่วมนีน่าคิดว่าตัวเองเหนือกว่าถ้าเล่นตามกฎประลองที่ว่านะครับใครทำดาบหล่นหรือดาบหักก่อนก็ถือว่าเป็นฝ่ายแพ้แต่แน่นอนว่าเอลิสเองก็เป็นฝ่ายถูกในการประลองครั้งแรกครั้งนั้นเช่นกันครับเพราะการต่อสู้จริงไม่ได้ตัดสินในตอนที่แบบว่าดาบหักแต่ตัดสินกันตอนที่ถอดใจแล้วต่างหากครับเอลิสมีลูป้าจึงได้เปรียบตรงนั้นฝั่งนีน่าก็เพิ่งเข้าใจว่าตัวเองขาดประสบการณ์ต่อสู้จริงครับผมเพราะว่าเอลิสนี่ผ่านทวีปปีศาจมาด้วยไงส่วนนีน่าก็ฝึกแค่อยู่ในโรงฝึกและมองเอลิสเป็นคู่แข่งรอบข้างมองว่านีน่ากับเอลิสนั้นก็เป็นคู่แข่งกันครับแต่เอลิสไม่ได้สนใจครับไม่ยุ่งกับนีน่าเลยครับจนวันหนึ่งนีน่ากับกลุ่มสาวๆครับก็ตามประสาสาวๆว่ามีศิษย์คนไหนเท่บ้างช่วงนี้มีใครมีประสบการณ์ครั้งแรกกับคนที่คบอยู่ด้วยไหมแต่นีน่าก็ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เลยจะถามถึงผู้ชายใกล้ตัวที่สุดก็จะเป็นนีโน่นี่แหละลูกพี่ลูกน้องแต่ก็เติบโตมาด้วยกันเป็นพี่น้องคงมีความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้อันนี้ก็แบบว่า ใครที่รู้อยู่ก็อืมอืมเงียบกันไว้ก่อนนะครับนีน่าจึงคิดว่ามีชีวิตอยู่เพื่อดาบเท่านั้นครับจะให้เอลิสทิ้งห่างไม่ได้จนกระทั่งเอลิสบังเอิญผ่านมาพอดีก็แบบเดินมาพอดีครับเอลิสในสภาพที่เพิ่งฝึกเสร็จมาก็นีน่าก็ร้อนรนครับเพราะในขณะที่เอลิสฝึกแต่ตัวเองกลับกำลังคุยกันไร้สาระก็เลยแบบจึงทักไปฮึฝึกฝนกระทั่งเวลาแบบนี้เหรอเนี่ยอย่างเธอคงหาผู้ชายไม่ได้ตลอดชีวิตแน่ๆเลยใช้ชีวิตเป็นสาวซิงอยู่กับดาบไปตลอดชีวิตซะเถอะเอาในเมื่อกี้ตัวเองบอกว่าจะมีชีวิตอยู่เพื่อดาบเท่านั้นไงแต่เอลิสก็พูดว่าเอลิสส่งเสียงหัวเราะแบบขึ้นจมูกทำหน้าเหมือนกับฉันชนะอะไรประมาณนั้นขอโทษนะพอดีฉันแม่ไม่ใช่สาวซิงอะอวดเบงกันนิดหน่อยแล้วก็หันหน้าแบบทำเขินๆนะครับนีน่าปกปิดความหวั่นไหวในใจไม่อยู่จึงถามเอลิสไปเอ๊ะไม่จริงอะใช่ไหมไม่จริงใช่ไหมเนี่ยใครกันใครกันใครกันกับใครหรอคนที่โตมาด้วยกันตั้งแต่สมัยเด็กเอลิสที่ปกติไม่ค่อยจะพูดจาอะไรสุงสิงกับคนอื่นอยู่แล้วคนที่จะแผ่จิตสังหารแทบจะตลอดเวลามุ่งมั่นกับการฝึกแบบเอาเป็นเอาตายอะแต่กำลังพูดเรื่องผู้ชายคนนั้นแบบไม่หยุดแบบโม้ไม่หยุดเลยเล่าการพบกันครั้งแรกผ่านการผจญภัยด้วยกันมาเจอเทพมังกรออสเตดพูดจนถึงกระทั่งความรักของสาวน้อยลงเอยด้วยดีโกหกแน่คุณพ่อเคยบอกว่าเทพมังกรมีจิตที่ต่อสู้มังกรศักดิ์สิทธิ์นี่วิชาครึ่งๆกลางๆทำอะไรไม่ได้หรอกเหลวไหลทั้งเพยายคนโกหกอันนี้ผมก็ inner กันไปเนี่ย คนแบบนั้นจะมีอยู่จริงได้ยังไงบอกมาได้ว่าโกหกถ้าเป็นตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะเอลิสก็บอกว่าไม่ได้โกหกไง ไม่ได้โกหกเว้ยรูเดียสไม่ใช่พวกครึ่งครึ่งกลางๆสักหน่อยแต่ว่ารูเดียสกับฉันในตอนนี้ยังเทียบกันไม่ติดหรอกหมายถึงรูเดียสเก่งกว่าฉันต้องเก่งกว่าตอนนี้ให้ได้เลยพัดอัลต้าดวงตาของเอลิสแน่วแน่ลุกโชนขึ้นออกจากตรงนั้นไปลานฝึกซ้อมต่อโดยไม่สนใจพวกนีน่าอีกเลยครับแน่นอนว่านีน่าคิดว่ามันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพจะไปมีคนแบบนั้นได้ยังไงเล่าไอ้รูเดียสอะไรนั้นก็เป็นแค่คนที่สมมุติขึ้นมาเท่านั้นแหละอืมยายคนโกหกนีน่ายอมไม่ได้จึงใช้วันหยุดในการรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับรูเดียสครับนีน่าคิดว่าคงหาไม่ได้แน่ๆเลยเพราะมันเป็นแค่บุคคลสมมุติแต่จริงๆแล้วก็มีจริงๆครับได้ข้อมูลมาอย่างรวดเร็วครับผมตัวเองคิดผิดแน่เลยจริงเพราะว่ารูเดียมันมันสร้างชื่ออยู่แล้วไงเป็นทั้งแบบบึงโคลนรูเดียสามารถปราบมังกรแดงได้ในแบบว่าตัวคนเดียวด้วยอ่ะอ่ะนีน่าได้รับข้อมูลของรูเดียสเกแลตทั้งหมดนะครับตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน <laughs> มันมี Google เลยไงเนี่ยถึงจะเห็นว่ามีประวัติการโตที่น่าทึ่งไปก็จริงครับไม่ใช่แค่เจ้าชายในฝันของเอลิสก็จริงนะอืมก็ไม่คิดว่าจะเท่าไหร่กันเลยพร้อมกับคิดแผนการร้ายๆขึ้นมาว่าถ้าจัดการรูเดียสที่ว่านั่นมาเป็นทาสได้แล้วพามาที่นี่เอลิสจะทำหน้ากันยังไงกันนะจะไปตุ๋ยเขาซะแล้วนี่นีน่าเนี่ยคิดแล้วนีน่าก็ลงมือทำทันทีครับเธอเดินทางมาที่อาณาจักรลาโนจนมาถึงมหาวิทยาลัยลาโนในช่วงที่เผ่าสัตว์ป่ากำลังต่อสู้กันนะครับเพื่อแย่งชิงเจ้าหญิงแห่งเผ่าสัตว์ป่านะครับในช่วงแบบอนิเมะที่เพิ่งออกไปเลยในวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนนะครับแล้วนีน่าก็ถูกใครไม่รู้ตัดหน้าไปท้ารูเดียสก่อนครับเออนีน่ายืนอยู่แล้วมีผู้ชายเผ่าสัตว์ป่าหูหมานั่นแหละอ่ะพอรูเดียสชนะรูเดียสก็แบบหายวับไปเลยนีน่าไม่ยอมครับจึงไล่ไปถามหาอีกครั้งก็รู้ว่ารูเดียสอยู่ห้องสมุดและโดนถามว่าถ้าท้าสู้กับรูเดียสด้วยงั้นเหรอท่านนั้นก็ไม่ต่อคิวตรงแถวท้ายเลยห้ามแซงคิวละอย่างที่เราจะเห็นในอนิเมะเลยว่าซิลฟี่บอกรูเดียสว่ามีเด็กผู้หญิงน่ารักมาท้าสู้ด้วยอ่าตอนนั้นฉากนั้นซิลฟี่ก็แบบหึงหึงรูเดียสด้วยนะว่ารูเดียสว่าน่ารักไหมเออประมาณนั้นเลยจากนั้นจอมมารบาดีกาดีก็ปรากฏตัวขึ้นมาและจัดการพวกที่ต่อแถวให้หายเรียบเพราะตัวเองไม่อยากต่อคิวนั่นเองครับต่างคนต่างเข้าไปโจมตีบาดีกาดีด้วยเช่นกันนีน่าต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วแต่พลังโจมตีไม่พอครับถูกซัดจนหมอบกระแตตุยไปอีกคนทั้งที่ยังทำอะไรไม่ได้เลยดาบคู่ใจก็หักครับรูเดียที่ออกมาจากห้องสมุดในสภาพที่ทุกคนนอนราบกันนะครับก็เริ่มพูดคุยกับจอมมารบาดีกาดีอย่างที่เราเห็นเลยครับศึกตัดสินระหว่างรูเดียกับจอมมารนีน่าได้เห็นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนจบเลยนะครับรูเดียจับคาถาออกมาพูดแค่ สองสาม คันและหันคาถาใส่จอมมารเพียงชั่วพริบตาครับท่อนบนของจอมมารก็ระเบิดหายไปเลยคู่ต่อสู้ที่ตัวเองยังต่อสู้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ถูกโค่นไปแล้วผู้ชายของคนที่ตัวเองเกลียดผู้ชายคนที่คิดว่าเป็นคนไม่เอาไหนโจมตีแค่ครั้งเดียวเอลิสที่กำลังแบบว่าฝึกฝนตัวเองจนก้าวขึ้นถึงระดับนั้นแล้วนีน่าก็ตระหนักได้ถึงความเป็นจริงแล้วครับว่านีน่าก็เริ่มรู้สึกว่าอืมเริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วเริ่มใช้ความพยายามมากกว่าที่แล้วมาครับผมถือดาบสองเล่มครับเพื่อรับมือตอนที่ดาบหักอ่าไม่ดูถูกวิธีการโจมตีด้วยกำปั้นของเอลิสอีกต่อไปแล้วครับผมเพราะว่านีน่าอยู่แค่แบบในสำนักเพราะโลกใบนี้มันกว้างมากการต่อสู้ไม่ใช่มีเพียงแค่ดาบสายตาที่นีน่ามองเอลิสที่กำลังพยายามก็อ่อนโยนขึ้นมาครับสรุปเอลิสก็ไม่ได้โมนะครับทั้งความพยายามทั้งความอดทนเพื่อคนรักนีน่าก็ยอมเปิดใจขึ้นเรื่อยๆครับทั้งสองคนในอนาคตจะเป็นเพื่อนกันแน่นอนครับคลิปหน้าว่าจะทำประวัติเปาโลสักหน่อยถ้าอยากจะฟังก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับและฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับข้อมูลผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยจริงๆครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย